ผมผมจะจะเอาเบอร์ อะไรก็เลือกดูนะครับ ดู เบอร์อะไรก็ได้ที่ อ่าสมมติ เอาเบอร์นี้ครับ เอาเบอร์นี้ครับ สมมติเอาเบอร์นี้เอาเบอร์นี้ ครับ มีสามครับ ข้อมูลความคิดเห็นอะไรครับ ดู แปดอยู่ข้างหน้านะครับดูแปดอยู่ข้างหน้านะครับ ดูแปดอยู่ข้างหน้านะครับ ดูแปดอยู่ข้างหน้าครับ แปดอยู่ข้างหน้านะครับ ครับแปดอยู่ข้างหน้าครับ ผมผมจะให้อืมสตอร์ทเนี่ยถึงข้างบนครับเดี๋ยวผมทำให้ครับ ผมจะไม่กดครับ ก็ จะให้โบแบบอยู่ข้างล่างนะครับ อืมครับ นะครับผมจะโบบนะครับ หนึ่งสองสาม โย่จัมนะครับ ครับครับสต็อปอยู่ข้างบนครับ ท่านสุดผมทำได้ครับดูครับ โบแปดอยู่ข้างล่างครับ โอ้